เดสก์ท็อปเหมือนกัน
อยากอัปเกรดเอง อยากจะเปลี่ยนแรมเอง อยากจะเปลี่ยนฮาร์ดดิสก์เอง ทาง MSI ยังรับประกันหรือเปล่า ถ้ามาเนี่ยอะไหล่พร้อมเปลี่ยนเลยไหมต้องไปรอของเมืองนอกหรือเปล่า
ต้องรออะไรหรือเปล่า
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
พบกับพวกเราครับ อาจจะดูแปลกตานิดนึง
ที่เหลือไปไหน
เรายังไงไม่ดีแล้วไหม
เอาออกไป
<laughs> ไม่ดีคัดออก
คัดออก
ไอ้พวกแบบวันๆตลกโปกฮาอย่างเดียวไม่ได้
เตอตรงเตอติดส่งซิกอะไรไม่เอาแล้ว
อะไรไม่รู้ไอ้จาวงจาวิท
พอแล้วครับวันนี้
ปล่อยให้เขาทำงานที่ออฟฟิศแต่วันนี้ครับเรานำท่านผู้ชมมาชมกับสิ่งที่หลาย
ใช่วันนี้
ๆ คนนี่ inbox เข้ามาถาม คอมเมนต์กันมามากมาย แม้กระทั่งใน community ของ MSI เรา
ครับพี่
ก็สอบถามกันมาเยอะ เกี่ยวกับเรื่องของนี่เลยครับ ด้านหลังของพวกเรา นั่นก็คือ
เป็น MSI RC Center นะครับผม
ความหมายมันคืออะไรยังไงเนี่ย จริงๆเราก็มาครั้งนี้เป็นครั้งแรกเหมือนกันนะ อาจจะไม่รู้ว่าข้างในหรือว่าวิธีการ มาติดต่อการรับบริการ service ยังไงเป็นยังไงเนี่ยเราไม่รู้
ครับ
มันจำเป็นต้องมีคนที่รู้
คนที่จะบอกในเงื่อนไขต่างๆนานาเลย
ใช่
นะครับ
คนที่มีความเชี่ยวชาญในเรื่องของการให้บริการ
กูรู้ด้านนี้เลย
โทรมาแล้ว เดี๋ยวกำลังมา
มาแล้วโอ้โหดู
ต่อรถเป็นไรอ่ะ
เราเป็นคนแก่ครับผม ครับผม
พี่จำไว้นะบุคคลท่านนี้เป็นผู้กำหนดนโยบาย <laughs> ว่าจะบริการลูกค้าแบบไหนยังไงเดี๋ยวเขาจะมาแจ้งให้ทุกคนรู้ว่า
โอเค
ครับ
เงื่อนไขต่างๆนะครับ
ครับผม
การช่องทางการติดต่อต่อติดต่างๆมีอะไรบ้าง
ใช่ ใช่
เดี๋ยวเราไปดูกัน
ใช่แล้ว
ครับ
นะครับผม
เชิญด้านในดีกว่าตรงนี้ร้อน
เดี๋ยว ด้านใน แล้วจักรยานนะ
เอาไปด้วยดีครับคุณขี่เลยคุณขี่เลย
เอาไปด้วยนะเอาไปเอาไว้ผมขี่นะเอาไปเดี๋ยวตามไปไปครับไปชมกันไปเร็ว
ครับ ขาตั้งขาตั้ง
เอาละครับกลับมาพูดคุยกันนะครับ วันนี้เราก็มาอยู่กับผู้เชี่ยวชาญ
ครับผม
ผู้ชำนาญการในด้านเรื่องของ MSI RC Center ของเรานะครับเป็นไงครับไหวนะฮะ
ครับ ไหวครับผม
โอ้โห แนะนำตัวก่อนเด้อหรือบอกให้แนะนำตัวก่อนนะครับ
แนะนำตัวครับพี่
ครับผมชื่อต่อนะครับผมอยู่ใน RC Service Center ของ MSI ครับผม ตอนนี้เรามีศูนย์ซ่อมของเราเองนะครับคุณรถ
ครับผม
ก็ทำให้ระยะเวลาเนี่ยค่อนข้างสั้นลงในการซ่อม
ระยะเวลาในการที่จะซ่อม
ใช่ใช่
นะฮะก็คือไม่ต้องไปขนส่ง
ใช่ใช่
ผ่านไปผ่านมานะครับ
ใช่เราซ่อมเองหมดเลยนะทุกผลิตภัณฑ์เลยตอนนี้ไม่ว่าจะเป็นการ์ดจอเมนบอร์ดโน้ตบุ๊ก
ก็ซ่อมกันที่นี่เลย ใช่ อืม
จอ ส่งมาที่นี่ได้เลย
สำหรับ RC Center เนี่ย
ครับผม
นอกจากจะเป็นศูนย์ซ่อมที่ทาง MSI เนี่ยเป็นผู้ซ่อมเอง
ใช่ใช่
แล้วก็ไม่ต้องเดินทางไปนู่นไปนี่ขนถ่ายสินค้าหรืออะไรกันไปกลับมาให้มันเสียเวลา
ใช่ครับ
นอกจากนั้นแล้วเนี่ยก็จะมีการให้ข้อมูลเรียกว่าหลังบ้าน
ใช่ใช่
การให้ข้อมูลแบบโทรมาไหมหรือว่าอะไรเงี้ยช่องทางพวกนี้มีไหมฮะ
มีครับผมมีอย่างแรกคือ call center ของเรา
call center
โทรมาได้
เบอร์
02 409 2984 ครับ
นี่ <laughs> ทำไมต้องจิกทำไมต้องจิก
ขึ้นตรงนี้ขึ้นตรงนี้ขึ้นตรงนี้
ขึ้นตรงนี้
อ๋อ
ขึ้นตรงนี้
อ่า
แบบเมื่อกี้บอกเบอร์ปุ๊บหันมาจิกด้วยนะ
แล้วรูปแบบของการให้บริการเนี่ยเช่นพวก
ครับ
call center พวก live chat พวกอะไรเงี้ยแนะนำหน่อยว่าเฮ้ยก่อนที่จะตัดสินใจที่จะส่งเคลมหรือส่งรับบริการ
อ่า
service เนี่ย ควรโทรมาในรูปแบบไหนมีช่องทางไหนบ้างครับ
โทรมาสอบถามก่อนดีกว่า
อืม
ว่าโอเคอาการเป็นยังไงหรือว่าง่ายที่สุดเลย
อืม
Facebook MSI Gaming
อืม ก็พิมพ์ inbox เข้าไป
อืม
ใช่ส่งภาพมาให้ดูด้วยได้ด้วยไง
เลย
อ่า
มี พี่ๆแอดมินเขาตอบอยู่
เมื่อกี้บอกน้องๆ
เออ
น้อง
ตอนมาเป็นพี่
อัน
ๆ
บาง
นี้พี่
พี่ๆดีกว่า
คนถ่ายเป็นคลิปมาก็มีนะพี่
ถ่ายเป็นคลิปมา
แบบว่า เปิดปุ๊บติดดับหรืออะไรยังไงก็มีส่งมา
อะไรอย่างนี้ก็ดี
หมายถึงคลิปอะไรครับคุณนุ
ก็คือหมายถึงว่า อะไรนะ
คลิปอาการของคอมพิวเตอร์ครับ
อ๋อครับ
เนี่ยจะดึงไปเล่นตลอดเลยเรา ก็หมายถึงว่าถ้าเกิดว่ามีอาการที่มันผิดปกติ
<laughs> ครับ
ก็สามารถที่จะส่งข้อมูลผ่านทาง Facebook Inbox ได้
ใช่ใช่
หรือจะโทรมาพูดคุยสอบถามอาการกันก่อนที่จะตัดสินใจเดินทางออกมาหรือว่าไปนำสินค้าไปรับ
ใช่ใช่
service ที่ตัวแทนจำหน่าย
ใช่อย่างน้อยไม่เสียเวลา
นะครับ
อืม
ด้วย
เบื้องต้นเลยที่จะต้องแจ้งกับทาง MSI RC Center ต้องมีอะไรบ้างครับ
แนะนำให้เตรียมในส่วนของ serial number ไว้
อ
มันจะไวมากขึ้นเราจะได้รู้ว่าโอเค
ืม
เครื่องนี้เคยถูกซ่อมมาหรือเปล่า หรือว่าเคยผ่าน
การใช้งานมาไหม
ใช่มีการลงทะเบียนหรือเปล่าเราเช็คได้หมดเลย
อืม
อยู่ในระยะประกันหรือเปล่าด้วยนะครับ
ใช่ใช่เช็คประกันตอนนี้ก็สามารถเช็คผ่านทาง Facebook ก็ได้
แล้ว Facebook กับ Live Chat แตกต่างกันยังไงไม่เหมือนกันเหรอฮะ
ไม่เหมือนครับเพราะว่า LINE Chat เรา มีฐานข้อมูลของลูกค้าเพราะลูกค้าต้องเข้ามาในส่วนของในเว็บไซต์ของ
อ๋อ
MSI ที่เขาลงทะเบียนไว้
อืม
เราก็จะมีข้อมูลว่าโอเคลูกค้าใช้ผลิตภัณฑ์แบบไหน serial อะไรก็จะสะดวกกับทาง
อืม
RC มากกว่า
อืม
อ๋อมันก็จะแบบพร้อมที่จะให้บริการได้เลย
ใช่ใช่ใช่
หาข้อมูลได้เร็วขึ้น
จากในนั้นได้เลยไง
อ่า
แล้วก็รวดเร็วกว่า Facebook ด้วย
อ่า
นะครับ Facebook ก็คือสะดวกเอาง่ายถ้าเกิดใครที่ยังไม่สามารถเข้าเว็บไซต์ได้หรือว่าอะไร
ใช
ใช่ใช่ถ้ามีปัญ่หาก็
อย่างนี้นะ
Facebook ก็ได้อันนี้แต่ว่าแนะนำเป็น LINE Chat ดีกว่า
หรือถ้าใครแบบทำเรื่องของระบบออนไลน์ไม่เป็นโทรมาได้ไหมโทรมาได้ไหม
โทรได้โทรได้
เบอร์อะไรฮะ
02ครับผม409 2984
สิ่งสำคัญเลยที่ผมอยากรู้พี่ เครื่องไม้เครื่องมือเป็นไงบ้างพี่
เราจัดเต็มจากต่างประเทศเลย
เออ
ก็คือระบบมาตรฐานเนี่ยยกมาที่
ใช่ใช่ยกมาเลย
MSI RC Center เลยนะครับ
ใช่ ยกมาจากเหมือน HQ เลยเป๊ะๆเลย
แน
นี่
มาตรฐานไม่มีตกเพราะ
่
ใช่ใช่
ว่าถ้าเกิดตกมาตรฐานไปเนี่ยที่ อย่างที่บอกไปเนี่ยตอนต้นก็คือเรามีการทบทวนเรื่องของขั้นตอนการให้บริการด้วย
อืม
training เรามี training
มี training ด้วย
ถ้า มันจำเป็นจะต้องถอดชิปเนี่ยเราทำได้ไหมพี่
ทำได้ทำได้ครับผม
มีเครื่องเลยเหรอ
ใช่ เรามีเครื่องถอดชิปนะฮะ
จริงเหรอ
ใช่ครับ
พร้อมเลย
พร้อมเลย
พร้อมเลยพร้อมเลย
อ๋อ
ถือว่านอกจากเรื่องของการให้ข้อมูลข่าวสารแล้วเนี่ยที่นี่
ครับ
ครบเครื่องเรื่องของผู้ให้บริการพวกผู้เชี่ยวชาญในการให้
เครื่องไม้เครื่องมือคือครบหมดเลย
การซ่อมกันอะไรอย่างงี้ไม่ต้องกลัวเลย
อืม แล้วนี้พี่ผมถามเผื่อเรื่องอะไร
อืม
มีการโหลดมา รองรับกับสินค้า ที่มีจำหน่ายอยู่เลยไหมตอนนี้
คือที่ถามแบบนี้เพราะว่าอะไรรู้ป่ะเพราะว่าหลายๆหลายๆคนเนี่ยสอบถามเข้ามาว่าเฮ้ย
อืม
ถ้ามาเนี่ยอะไหล่พร้อมเปลี่ยนเลยไหมต้องไปรอของเมืองนอกหรือเปล่าอะไรอย่างงี้ไง
ต้องรออะไรหรือเปล่าเออ
แล้วแต่บางกรณีแล้วกันนะถ้าพูดอย่างนี้ดีกว่า
แต่ส่วนใหญ่แล้วอ่ะ
ส่วนใหญ่ก็จะมีรองรับอยู่แล้วใช่
อืมก็จะทำเบิกทำอะไรตลอด
นะครับ ก็คือ MSI พร้อมเลยมีของพวกนี้
ใช่
spare ไว้เรียบร้อย
ใช่ครับ
อืม
พร้อมที่จะเอาอะไหล่เปลี่ยนให้กับ ลูกค้าได้เลย
ถูกต้องครับ
นะครับ สำหรับข้อมูลที่ผ่านมานี่เราพูดคุยกันระดับหนึ่งแล้ว
ครับผม
มาถึงในเรื่องของปัญหาที่พบบ่อยสำหรับลูกค้าเนี่ยที่โทรติดต่อเข้ามาเพื่อจะขอรับบริการเนี่ยปัญหาที่พบบ่อยๆเนี่ยไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการให้บริการเรื่องของการเข้าใจผิดต่างๆอะไรอย่างเงี้ย
ครับผม
ทาง MSI RC Center มีวิธีการบริหารจัดการยังไงกับลูกค้าครับ
ในส่วนของอาการเสียก็ขึ้นอยู่กับอาการของลูกค้าด้วย
ครับ
ครับผมส่วนใหญ่เป็นปัญหาที่ซอฟต์แวร์ครับคุณรถ
ก็คือซอฟต์แวร์ที่ ในเครื่องคอมพิวเตอร์ของเขา
ใช่ใช่ Windows อะไรอย่างนี้ซะ
นะครับ
อ๋อที่จะโทรมาถามบ่อยๆ
ส่วนใหญ่ ใช
อื่ ม
แล้วเราจะมีวิธีการจัดการยังไงครับ
ก็ขึ้นอยู่กับปัญหาอีกทีนึงเหมือนกัน
ก็คือเรารับข้อมูลมาก่อนแล้ว
ใช่เราต้อง
แล้วยังไงมีแนะนำไหมฮะ
แนะนำสิฮะ
แนะนำยังไงฮะขั้นตอนว่าจะต้องทำแบบนี้1 2 3
ใช่ใช่เราก็จะมี solution ให้ลูกค้าอยู่แล้ว
นี
อ๋อมีทางเลือกด้วยมีทาง
่
ใช่ใช่
เลือกด้วยว่าเฮ้ยถ้าเกิด
<laughs>
แก้ปัญหาเบื้องต้นแบบที่ call center บอกไปแล้วมันยังไม่หาย
ถ้ามันไม่หายจริงก็อาจจะต้องแนะนำส่งศูนย์บริการเช็คดีกว่า
อืม
นะครับมีคำถามหนึ่งอยากถามพี่ต่อมากๆเลยนะครับหลายๆคนที่ซื้อโน้ตบุ๊กของทาง MSI ไป
ครับ
อืม
แล้วมีความประสงค์อยากจะอัปเกรดเอง
เฮ้ยอันนี้ตรงเดสก์ท็อปผมก็มีเดสก์ท็อปเหมือนกัน
อยากอัปเกรดเองอยากจะเปลี่ยนแรมเองอยากจะเปลี่ยนฮาร์ดดิสก์เองอะไรอย่างนี้สามารถที่จะซื้อมาดูตามรีวิว
อืมอืม
ครับ
ครับ
อย่างเงี้ย ทาง MSI ยังรับประกันหรือเปล่า
ต้องเรียนแจ้งอย่างนี้ว่าในส่วนของการแกะเครื่องเนี่ยไม่ได้ส่งผลกับการรับประกันสินค้า
อ
ลูกค้า
ืม
ก็คือว่าทำได้
สามารถ ทำได้แต่ว่าต้อง ระมัดระวังเรื่องแตกหักโดนน้ำช็อตเป็นต้น
อืมถ้าเกิดอยู่ในส่วนนี้ก็จะไม่ได้อยู่ในเงื่อนไขการรับประกันเนาะ
ใช่แต่
ก็
อย่างเช่นผมแกะเครื่องมา
อ่า
ฝาหลังเครื่องแตกอย่างนี้ประกันไหม
ตรงนี้ถ้าแตกก็อย่างที่เรียนแจ้งก็คือไม่อยู่ในเงื่อนไขการรับประกันก็จะหมด ประกันเฉพาะชิ้นส่วนนั้นๆไม่ได้หมดทั้งเครื่องนะฮะอ่า
อืม
แต่ก็คือสามารถที่จะยังอยู่ในวงประกันเหมือนเดิม
ใช่
แกะเครื่องมาอัปเกรดได้แต่ถ้าเกิดกรอบแตกหรือว่าอะไรเงี้ยเราสามารถ
อ่า
สั่งอะไหล่จากทาง
ได้ ได้
MSI RC Center ได้ไหม
ตรงนี้ก็ได
ได้ได้
้
อ๋อก็สั่งได้โดยตรงเลย
ใช่ครับ
นะครับแล้วสมมติถ้าเกิดแบบเฮ้ยเอาจริงข้อแนะนำว่าเราควรอัปเกรดเองไหมถ้าเกิดเราไม่มีความรู้เงี้ย
อืม
สามารถไหม
จริงๆก็ ขึ้นอยู่กับตัวเครื่องด้วยว่าความยากง่ายมันไม่เหมือนกันแต่จริงๆก็แนะนำให้ไปติดต่ออย่างเช่นร้านตัวแทนดีกว่า
อืม
อื
หรือว่าส่งศูนย์บริการของเราก็ได้
ม
อ่า
เขาจะมีช่างที่ชำนาญการทำ
ใช่
อ่านะครับก็จริงๆก็คือทำได้แต่ทางที่ดีให้ผู้ชำนาญทำดีกว่า
อยู่แล้วนะครับ อืม ใช่
ใช่
แต่ถ้าเกิดโอเค
ไม่เหนื่อยด้วย
โอเคคุณมั่นใจ
<laughs> ครับ
ว่าคุณทำได้ก็ระวังเรื่องของชิ้นส่วนอื่นๆแตกหัก
ใช
ใช
หรื่อ แบบว่ามันช็อตหรือว่าอะไรมีน้ำนู่นนะอะไรเงี้ย
เพื่อความ
ใช่
ระวังใช่
ปลอดภัยให้ช่างเขาทำเถอะ
เอาละครับก็เป็นที่ทราบกันดีนะว่าผลิตภัณฑ์ของทาง MSI
ครับ
ก็จะมีหลากหลายผลิตภัณฑ์มากๆไม่ว่าจะเป็นฝั่งของโน้ตบุ๊กหรือจะเป็นฝั่ง
อืม
component คราวนี้เรื่องของนโยบายการให้ประกันหรือการ
ครับ
service เนี่ยก็จะแตกต่างกันไปลงรายละเอียดไม่เหมือนกัน
ใช่แล้วแต่สินค้า
แล้วแต่สินค้าเพราะฉะนั้นเรื่องฝั่งโน้ตบุ๊กนโยบายในการรับประกันหรือการให้บริการเป็นยังไงบ้างครับ
อืม
ในส่วนของโน้ตบุ๊กก็แต่ละรุ่นจะไม่เหมือนกัน
อืม
อืม
ส่วนใหญ่ก็1-2 ปี
ครับ
แล้วก็ของเราเนี่ยจะพิเศษหน่อย
ครับ
ครับ
ปีแรกจะเป็นในส่วนของ global warranty
โอ้ทั่วโลกเลย
ใช่สามารถซ่อมได้ทั่วโลกเลย
อ
ครับผม
ครับผม
แล้วปีที่2ล่ะ
ืม
ก็จะเป็น local แล้ว
ก็คือซื้อในประเทศไทยก็จะอยู่ในประเทศไทย
ใช่ต้องซ่อมในประเทศไทยใช่
ในเรื่องของ ตัวเครื่องโน้ตบุ๊กอันนี้รู้อยู่แล้วประกัน2ปีปีแรกเป็น global ปีที่2ก็ local ก็คืออยู่ในประเทศไหนก็ประเทศนั้นแล้วปลีกย่อยอันนี้เป็นคำถามเยอะมากๆ
ครับผม ครับ
แบตเตอรี่ล่ะ
แต่ในส่วนของแบตเตอรี่จะประกัน1
อืม
ปี
อืมสายต่าง
ครับ อะแดปเตอร์ด้วย
อะแดปเตอร์สายไฟล่ะ
ใช่
เหมือนกันเลยอยู่ในพวกเดียวกับอะแดปเตอร์
ใช่ใช่ ใช่
ๆแต่พวกเดียวกัน
พวกเดียวกันอันนี้เราก็จะบอกประมาณนี้บอกตรงๆกับลูกค้าเลยว่าอะแดปเตอร์
อ๋อ
ใช่
พวกแบตเตอรี่รับประกันประมาณนี้แล้วส่วน
ใช่ครับ
component พี่นุ
ก็เอาอย่างนี้พื้นฐานก่อนเลย
อืม
เมนบอร์ดพี่ต่อให้นโยบายที
ในส่วนของเมนบอร์ดก็รับกัน3 ปี
3 ปี
3 ปี
ใช่
อ๋อแล้วก็เงื่อนไขต่างๆก็ค่อนข้างจะเยอะเนาะก็สามารถดูเพิ่มได้
ใช่แนะนำเพิ่มเติม
ใน
ในส่วนของ MSI Warranty พิมพ์ใน Google ก็ได้
อ๋อพิมพ์ได้เลย
เดี๋ยวมีไว้ให้
ใช่ใช่
การ์ดจอ
ขึ้นตรงนี้
ขึ้นตรงนี้เหรอ
การ์ดจอการ์ดจอ
<laughs> การ์ดจอ
การ์ดจอก็3 ปีเหมือนกัน
3 ปีเหมือนกันอ๋อก็เช็ค
ใช่
อืม
และอันนี้พี่สินค้าขายดี
อะไร
ครับผม
พี่มาขายดีมากเลย
อะไรฮะ
จอมอนิเตอร์เงื่อนไขเป็นไงบ้างพี่
อืม
ในส่วนของมอนิเตอร์ก็3ปีเหมือนกันเป็นในส่วนของ On-site Service นะฮะตรงนี้เป็น Pick Up
Pick up and return
ใช่
อ
ก็คือเราไปรับ
ื ม
ใช่เราไปรับมาซ่อมที่ศูนย์แล้วก็
มา แล้วตอนส่งคืนล่ะ
เราไปส่งครับผม
อ๋อส่งคืนด้วยไม่ต้องมารับเองเนาะ
ใช่ใช่ ใช่ครับ
นะฮะ
อันนี้ทั่วประเทศเลยไหมพี่
ทั่วประเทศครับผม
ทั่วประเทศด้วยเหรอ
สายไฟสายพวก HDMI Display เป็นไงบ้างพี่
DisplayPort อะไรเงี้ย
ในส่วนนี้จะประกัน7 วันนะเป็นใช่
อื ม
ก็คือซื้อสินค้าไปภายใน 7 วันคุณต่อพ่วงอะไรเรียบร้อยแล้วไม่ติด
ไม่ ใช่ใช่ ไม่ติดก็ไป ติดต่อร้าน
ก็เป็น ง่ายๆว่าจอ3 ปีแล้วก็
อ่ะ 3 ปี
ส่วนที่เป็นสาย bundle มาก็เป็น7วันอ๋อ
ใช่ ใช่
หรือบางคนก็ไม่สะดวกไปซื้อมาเปลี่ยนเองอะไรก็ได้แล้ว
ใช่ใช่
มันก็ได้
แต่
ใช่
สะดวกเพราะว่าไม่อยากรอนะ
แล้วแต่ ไม่อยากลองไม่เป็นไรนะครับ ผมสังเกตอย่างหนึ่งครับพี่ต่อครับ
ครับผม
ผมเห็นที่หน้าอกข้างซ้าย
อืม
เหนือหัวใจคุณพี่ต่อนิดนึงผมเห็นเบอร์โทรกับ QR code อันนี้คืออะไร
อันนี้เราจะ ติดไปกับสินค้าเราแล้ว
อ๋อนี่ตัวอย่างแบบ
อืม
ใช่ใช่ใช่ครับ
นี้ป่ะ นี่หยิบตัวอย่างแล้วไม่ค่อยเตรียมกันเลยนะฮะ
นี่ โอ้โห
จะติดไปอย่างนี้
<laughs> นี่แบบนี้แบบนี้นี่แบบนี้จ่อหน่อยจ่อหน่อย
ค่อยๆก้ม ไหนตรงไหนของผมนี่
อันนี้การ์ดจอฮะ
อันนี้การ์ดจอก็จะอยู่แบบนี้
การ์ดจอ
ใช่ใช่ครับ
อยู่แบบนี้
อันนี้
ติดไปแบบนี้เลยตามกล่องผลิตภัณฑ์ของเรา
เมนบอร์ด ด้าน นี่
ครับ
ทุกอย่างที่เป็น MSI ก็จะติดตัวนี้ไปจะมีอะไรบ้าง
ใช่ ในส่วนของตรงนี้ก็จะเป็นเบอร์โทร call center แล้วก็ตัวนี้จะเป็นในส่วนของ live chat
QR code
ใช่ live chat
ก็สแกนแล้วก็สามารถที่จะแชทผ่าน live chat ของเรา
ใช่
คือสแกนปุ๊บได้คุยกับพี่ต่อเลยใช่ไหม
ใช่ครับผม
คุยกับทีมงานสิ
ไปกับทีมงานสิครับผม
อ๋อ
สมมติพี่ต่อกล่องหายกล่องมันไม่อยู่อะทำไงอะ
เออ
ตรงนี้ลอกได้ครับ
ลอกไงฮะ
เนี่ย
ลอกไปแปะตรงไหนก็ได้
ใช่ครับ
เดี๋ยวอันนั้นไม่ใช่ของอันนั้นมันหน้าผากพี่นุ
รอแป้งออกมาปึ๊ดเลยนะ
เอาออกมาหรือไปแปะที่อื่นก็ได้ตามตู้เย็นตามอะไรงี้
ได้อีกไหมไหนลองลอง
ปกติคุณนุ๊กก็ไปแปะที่ไหนครับเวลามีติ๊กเกอร์
ผมแปะที่ตู้เย็นนี่แหละครับ หลังมือของมือถือนี่แหละครับ
ก็จะนอกเหนือจากกล่อง
ครับ
ครับ
ที่ติดไป
ครับ
ก็สามารถที่จะลอกออกไปไม่ต้องกลัวกล่องขาดอะไรนี้นะลอกไปแปะที่อื่นกันกล่องหายหรือว่าเราลืมเบอร์โทรติดต่อใช่ไหมพี่ต่อ
อ่า ได้ได้ ใช่ครับผม
แล้วก็สามารถที่จะสแกนตามนี้ได้เลย
ใช่
ลอก
เข้ามา live chat ได้เลยนะครับ
เฮ้ยแล้วกล่องไม่เสียหายนะไม่เป็นคราบกาวด้วย
ไม่ใช่ใช่นะครับ
ไม่เป็น
อืม
เอาครับวันนี้เราก็ได้ทราบถึงความสำคัญของ
ครับผม
MSI RC Center แล้วนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการซ่อม
ครับ
นะครับเราก็ใช้คนที่แบบเป็นพนักงานที่ได้มาตรฐานมีความชำนาญในเรื่องนั้นๆนะฮะมาให้บริการรวมไปถึงช่องทางการติดต่อ
ครับ ครับ
กับ
อืม
ผู้ให้บริการหรือคนที่ให้การบริการของเราจากทาง
ครับ
MSI RC Center นะครับหรือจะเป็นช่องทางอย่างพวกสติ๊กเกอร์ QR code ต่างๆเบอร์โทรต่าง
ครับผม
สำคัญเลย
ๆอะไร
ที่เรามีที่เดียว Data System
ก็คือพวกระบบการเก็บข้อมูล
อืม
ใช่ครับ
นะครับมันครอบคลุมทุกอย่างไม่ว่าจะเป็น live chat นะครับติดต่อมาทาง
อืม
Facebook ก็ได้เบอร์โทรศัพท์เบอร์โทรอะไรนะ
อืม
02ครับผม409 2984ครับ
แหมจำแม่นจำแม่น
แหม ยิ้มหวานยิ้มหวานด้วย
ดีดีดี นะครับก็อย่างที่เรียนบอกไปผลิตภัณฑ์ของ MSI นี่มีเยอะมากๆไม่ว่าจะเป็นฝั่งโน้ตบุ๊กนะฮะแล้วก็เป็นฝั่ง component
ครับ
ถ้าเกิดอ่ะโอเคเป็นลูกค้าของฝั่งโน้ตบุ๊กส่งเคลมแบบไหนยังไงฮะ
ในส่วนของการเคลมสินค้าโน้ตบุ๊กเนี่ยก็สามารถส่งผ่าน
ครับผม
SVOA ได้ทุกสาขา แล้วก็ในส่วนของ
อืม
dealer ก็จะเป็น IT City
ครับ
หรือว่าเป็นร้านที่ลูกค้าซื้อมาก็ได้
เป็น dot point มี
ครับผม
dot point ให้
ใช่มี
ใช่
ด้วย
drop point ให้
ใช่
ทั่วประเทศ
ใช่ครับ
นะครับแล้วก็ component ล่ะถ้าเป็นพวกการ์ดจอเมนบอร์ด หน้าจอต่างๆอะไรอย่างงี้
ในส่วนของถ้าเป็นการ์ดจอเมนบอร์ดแนะนำส่งร้านที่ซื้อมา
เหมือนกัน
ดีกว่า
ก็สรุปง่ายๆคือซื้อร้านไหนก็เคลมร้านนั้นเลย
ใช่แต่ในส่วนจอก็แนะนำให้โทรผ่าน call center หรือว่า
live chat
live chat หรือว่า Facebook ก็ได้
อย่างนั้นดีกว่า
โทรมา เอาสาวๆโทรมาเสียงหวานๆพี่ต่อคะ
ใช่
ดีนะรีบรับเลยจริงๆรับทุกคนรับทุกคนรับทุกคนนะครับ
เออ รับทุกคนรับทุกคนใช่ไหม
ก็ช่องทางติดต่อเยอะแยะมากมาย
เออ
ใช่ครับ
ครับ
นะครับ รวมไปถึงถ้าเกิดไม่ได้รับการบริการที่สะดวกอะไรก็ติดต่อผ่านทางนี่ไวสุด Facebook
ครับ
ครับผม
เบอร์โทร live chat โอ้โห หลายช่องทางมากนะครับ
อืม
ยังไงก็ฝากไว้ด้วยกับ MSI RC Center นะครับ
ครับผม
ครับผม
สำหรับการตรวจเช็คและการรับสินค้าครับในส่วนตรงนี้จะมีเจ้าหน้าที่ตรวจเช็คสภาพของสินค้าก่อนที่จะนำไปส่งซ่อมครับและส่งกลับถึงมือลูกค้าครับ งานซ่อมของเราครับทางเราก็จะเป็นการซ่อมแบบครบวงจรเลยไม่ว่าจะเป็นโน้ตบุ๊กการ์ดจอเมนบอร์ดหรือจะเป็นมอนิเตอร์เราก็รับซ่อมครบวงจรเลยทีเดียว ในส่วนของการ test ประสิทธิภาพนะครับในขั้นตอนการ test นั้นจะมีเจ้าหน้าที่ test ระบบของตัวเครื่องให้พร้อมเสียก่อนที่จะถึงมือลูกค้าครับอย่างเช่น port ต่างๆลำโพง touchpad กล้องและอื่นๆที่เป็นองค์ประกอบของการซ่อมในครั้งนั้นเพื่อให้ได้ประสิทธิภาพมากที่สุดเท่าที่เราจะทำได้ก่อนถึงมือลูกค้าครับ หลังจากนั้นเราก็ทำการแพ็คสินค้าที่จะนำส่งสู่มือลูกค้ารับรองได้ว่าการแพ็คของเราจะทำด้วยความระมัดระวังครับปลอดภัยก่อนถึงมือท่านแน่นอนครับในส่วนของสต็อกอะไหล่ที่เราจะใช้ในการซ่อมสินค้าของลูกค้านั้นทางเราเนี่ยมีสต็อกเก็บไว้อย่างมากมายครับแล้วรวดเร็วมากในการที่จะนำสต็อกอะไหล่เหล่านั้นมาซ่อมให้กับลูกค้าครับในส่วนของระยะเวลาการซ่อมกรณีมีอะไหล่จะใช้เวลาประมาณเพียง 2-5 วันแต่ถ้าเกิดไม่มีอะไรเราจะใช้เวลาเพียง 7-14 วันทำการเท่านั้นครับ ดังนั้นมั่นใจได้เลยว่าการซ่อมสินค้าเรานั้นเป็นไปอย่างมีประสิทธิภาพและถูกต้องตามหลักและขั้นตอนของการทำงานทุกขั้นตอน มาเห็นอย่างนี้แล้วนะครับลูกค้าหลายๆท่านของทาง MSI ก็คงจะมั่นใจในการทำงานของ MSI RC Center ของเราอย่างมากเลยทีเดียวใช่ไหมล่ะครับ
เอาละครับเป็นไงกันบ้างครับ หลังจากที่เราก็พาเที่ยวชมนะครับ การทำงานแล้วก็บริการของทาง MSI RC Center แล้ววันนี้เราคงเฮ้ยเดี๋ยวนะ เฮ้ย ออกมา ให้ผมพูดอยู่คนเดียว
ยังเย็นอยู่เลย
โอ้โห ข้างในแอร์เย็นฉ่ำ
เย็น
โอ้โหเป็นยังไงบ้างครับวันนี้พี่นุออกมาชมที่
อ๋อ
MSI RC Center ของเรา
ร้อนครับ
ไม่ใช่อากาศสิ
อ๋อก็ คำเดียวสั้นๆพี่
อะไร
เคลียร์
เฮ้ย ยาสระผม
อ่า
<laughs> ไม่ใช่
<laughs> เรื่องการบริการช่องทางการติดต่อ
ครับ
นะแล้วก็เงื่อนไขต่างๆนโยบายต่างๆนะครับผมแล้วก็ที่สำคัญหลายๆอย่างที่
ครับ
ที่มันเป็นเขาเรียกว่าอะไร
ข้อ
ลับเฉพาะมากๆพี่
เราไม่รู้อ่ะ
คือการที่จะเห็นเครื่องไม้เครื่องมือหรืออุปกรณ์การซ่อมต่างๆเนี่ย
ใช่ใช่
คือเราไม่ได้สามารถเห็นกันทั่วๆไป
ใช่
นะครับวันนี้ก็ถือว่าพี่ต่อเราเนี่ย
ให้ความรู้นะ
ให้ความรู้และพาเรามาดูแบบโอ้ตื่นเต้นเลย
ให้ความรู้ ตื่นเต้นเลยวันนี้ก็ได้เห็นอะไรที่เราแบบไม่รู้ข้อมูลมาก่อนแล้วก็ไขข้อข้องใจสำหรับใครที่ใช้ผลิตภัณฑ์ของทาง
ฮะ
MSI นะครับไม่ว่าจะเป็นโน้ตบุ๊กหรือเป็นเรื่องของ
ครับผม
component นะครับอุปกรณ์ต่อพ่วงต่างๆเมนบอร์ดการ์ดจอมอนิเตอร์
พูดให้ครบได้ไหมเมนบอร์ด <laughs> การ์ดจอมอนิเตอร์เดสก์ท็อป
เดสก์ท็อป
เคส เก้าอี้ gaming gear
cooling ต่างๆ
cooling ใช
ได้หมด่ได้หมดรวมไปถึงช่องทางการติดต่อของเรา
ครับ
ระบบ Data ระบบ Database ของลูกค้าการโอ้โห service หลังบ้านเป็นยังไง
คือบางทีผมแจ้งนิดหนึ่งพี่เรื่องการติดต่อนะ
ครับ
เรามีเวลาทำการนะเป็นจันทร์ถึงศุกร์นะครับ 8:30 ถึง
ครับ
5:30 นะครับทีนี้ สำหรับใครที่โทรไม่ติดอย่างที่ผมบอกเรามีช่องทางหลายช่องทางมากไม่ว่าจะเป็น inbox ที่ Facebook MSI Gaming
ครับ ครับ
นะครับผมแล้วก็จะมี live chat
live chat
ตรงนี้ด้วยที่สำคัญอีกช่องทางหนึ่ง
อะไรเอ่ย
เร็วๆนี้ Facebook เราเริ่มเดินมาแล้วเป็น MSI Thailand อีกอันหนึ่ง
ก็สามารถที่จะ inbox มาได้นะครับฝากข้อความคำถามไว้ได้ถ้าเกิดติดเสาร์อาทิตย์วันจันทร์หรือวัน
ครับผม
ทำงานตามวันราชการก็
ใช่
เราก็เอาข้อมูลมา
ถูกต้องเพราะว่า อันนี้ต้องพูดกันตรงๆเลยบางทีการทำงานเราไม่รู้ว่าโปรแกรมเราจะ
ทำไมฮะ
error เมื่อไหร่ซอฟต์แวร์เราจะมีปัญหาตอนไหนถ้าต้องการการบริการอย่างเร่งด่วน รีบ inbox เข้ามารีบสอบถามเข้ามาครับ
ใช่ ใช่
ทางเราจะรีบตอบให้เร็วที่สุดเท่าที่เราจะทำได้นะครับผม
ครับผม ยังไงวันนี้ก็ฝากกันไว้ครับกับผลิตภัณฑ์ MSI ครับแล้วก็ MSI RC Center นะครับ วันนี้ก็คงจะมั่นใจระดับหนึ่งแล้ว
ครับ
นะครับยังไงฝากไว้ด้วยครับแล้วติดตามกับพวกเราได้ใหม่นะครับในเทปหน้าสำหรับเทปนี้ไปก่อนแล้วครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ